ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ส่วนเหตุการณ์นี้ยังไม่เจอตัว
อืม
มีเพียงแค่หลักฐานที่คนเขาถ่ายเอาไว้ได้ครับผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าเอาเชือกไปผูกกับแมว
ครับ อา
แล้วก็ผูกท้ายมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะขี่ไปเรื่อยๆครับแมวถูกลากไปเลยคุณผู้ชมครับพิกัดคือจังหวัดลำปางครับนี่ผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ใส่กางเกงขาสั้นนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดง คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ ท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเชือก
เออ
แล้วก็ผูกอยู่กับขาของแมวด้วยเบื้องต้นเขาบอกว่า อยู่แถวแถวสะพานบ้านลุ่มกลางเมืองยาวห้างฉัตรลำปางครับแจ้งคุณตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วด้วยนะครับ แล้วเห็นบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยเกือบเที่ยง คนที่เห็นเหตุการณ์กำลังขับเก๋งไปตามถนนในหมู่บ้านแล้วก็เจอแบบพอดิบพอดี สร้างความสะเทือนใจเลยนะครับคนที่เป็นทาสแมวเห็นแล้วโอ้โหทำไมถึงทำกันแบบนี้
อืม
เอ๊ะป้ายทะเบียนก็แอบชัดเจนอยู่เหมือนกันนะไม่น่าจะยากในการตามตัวนะครับก็ฝากคุณตำรวจในพื้นที่จังหวัดลำปาง ตามให้เจอถามเขาหน่อยเขาทำทำไม
อืม
เห็นบอกว่าไปถึง Watchdog แล้วด้วยเดี๋ยวคงจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ